คุณผู้ชมมาดูกันที่นักแสดงเลือดอีสานดีกว่านะคะหนุ่มตูมตามยุทธนาค่ะคนนี้บอกเลยว่าเข้าสู่สายมูตัวจริง
อา
มูเตลูคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเพราะนอกจากจะชอบตระเวนทำบุญตามวัดตามวาในแถบจังหวัดบ้านเกิดก็ไล่มาเลยจ้ะโคราชนครพนมสกลนครโอ้โห
อืม ค่ะ อืม
ยังชวนหวานใจสาวอาหลีค่ะไปไหว้พระขอพรแล้วก็ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะรวบตึงไปเลยทีเดียวนะคะซึ่งความปังที่เกิดขึ้นคือนอกจากจะช่วยเรื่องงานให้ปังดังตลอดปีนะคะก็มีทั้งหนังละครเกี่ยวพันกันกับเรื่องพญานาคแล้วรายการ YouTube ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ไง มันมีนาคาเอยอะไรเงี้ยอืม
ช่องตูมตาม Channel ค่ะก็ยังดีวันดีคืนด้วยนะทำเอาตูมตามกับหวานใจอาหลีเนี่ยสุด happy เลยว่างเป็นไม่ได้เลยนะจ๊ะชวนไปทำบุญมูเตลูเป็นประจำนะคะหลายคนนะแซวเหมือนกันฮะตูมตามอาหลีเนี่ยว่าเป็นคู่รักคู่บุญลุ้นวิวาห์แล้วว่าเปล่าเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่เลยจ้า
อืม อืม
จะมีวัดครูบาอาจารย์ที่เราไปแบบวัดหลวงพ่อที่เราแบบไปทำบุญด้วยประจำแต่จริงๆอ่ะผมจะชอบไปทัวร์ฝั่งอีสานครับฝั่งแบบ
ค่ะ
นครพนม บึงกาฬอะไรพวกนั้นนะครับไปแบบเพราะว่าแบบ เราสายพญานาคเนาะอะไรเงี้ยเราสายที่แบบเราเคารพพญานาคเราทำ YouTube ด้วยครับ
ค่ะอย่างคุณสาวเฮาอาหลีเนี่ยค่ะเขาชอบไหมคะสายมูหรือว่าจริงๆเขาชอบไปเที่ยวแบบไหนอะ
เขานับถืออยู่แล้วครับเขาเป็นคนที่คือเขาเป็นคนที่อินกับเรื่องพุทธเรื่องวิธีปฏิบัติการใช้ชีวิตที่คือคล้ายๆผมแหละ
บ่าวอีสานค่ะ
อาเจ้าเว้าได้อยู่บ่ค่ะ
เว้าได้อยู่จ้ะ
หนูเป็นคนอีสาน
น้องเป็นคนเหนือเจ้า <laughs>
อา
แต่อยู่กับหนุ่มอีสานเยอะเขาก็จะพูดกรอกหูให้สายมูก็ กลางๆค่ะกลางๆถือว่าเราก็มีทั้งความเชื่อแล้วก็เรามีศรัทธา
เรื่องแต่งงานหนูว่าไงบ้างคะเออเขาให้แหวนแล้วเนาะเออ
ก็ ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากๆคือจริงๆแล้วที่เขาแซวกันนะก็เป็นเพราะว่าเหมือนเขาแสดงความยินดีแหละตอนนี้ก็เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปรอดูตาม plan ไป
นะคะแล้วก็ที่ไปเข้าออกวัดบ่อยๆยังไม่ได้หาฤกษ์นะนางฝากมาบอกด้วยนะอืม
อ้าว นะคะก็แค่ไปทำบุญเฉยๆนะคะเสริมความมั่นใจตัวเองคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ